ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยของเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้ก็เป็นงวดแรกพี่น้อง ที่เพิ่นได้ส่งมาให้พ่อแต้ม นะครับก็เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะสิเข้าบ่หรือบ่เข้าจังใดเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับรัฐบาลไทยเฮาเนาะครับเนาะงวดวันที่1พฤศจิกายน2567รัฐบาลไทยเฮาออก536044ครับเลขล่างก็ออก32นะพี่น้อง ท่านอาจารย์นักคิดนักคำนวณนะพี่น้องเด้อเลขหน้าครั้งที่1พี่น้อง ครับ เลขหน้าครั้งที่2ท้ายครั้งที่1ท้ายครั้งที่2พี่น้อง จดไว้พี่น้องอันนี้พ่อแต้มนั่งจดเอาเนาะครับเวลาเลขออกนะครับมันก็สิแน่นอน นะครับ เอาพ่อแต้มพามาติดตามเมืองพี่น้องเนาะกับรัฐบาลไทยเซียนหยวนนะครับ ครับ วันที่16พี่น้อง ครับรัฐบาลไทยเซียนหยวนนะครับ เตรียมมือกัน บนล่างวิ่ง ครับบนล่างวิ่ง5กับ6พี่น้อง ครับ จับคู่ได้พี่น้องเด้อ09 57 69 53นะครับ เตรียมไอ 49 14 59 86ครับ48ก็เตรียมใส่ไว้ครับ ตึกกลางนะครับเนาะ แต่ว่าก็มีเน้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับมีเน้นให้นะครับบนล่างเน้นที่ ครับเบิ่งแล้วก็สิหลายตัวแดเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง57 69 53 86พี่น้อง ครับอันนี้เป็นบนเป็นล่างนะพี่น้องเด้อ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยปังๆคอยเข่าเนาะพี่น้อง เอามักชอบเด็กก็จะลืมพี่น้องกลับตัวไว้นำได้พี่น้องเด้อ และที่สำคัญเฮาก็จะลืมไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยมาคอยเข้าปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567เนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูด 5 กับ 6 ครับก็มี 09 57 69 53 49 14 59 86 กับ 48นำพี่น้อง ครับเน้นคือ 57 69 53 86เนาะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำ นะครับ คอยเข้าคอยให้ปังๆเด้อเซียนหยวนในงวดนี้งวดนี้เป็นงวดแรกนะพี่น้อง ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดก็อย่าลืมพี่น้องไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ครับฝากกดติดตามให้นำพี่น้อง ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อ จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะอ๋อลมพัดดีแท้ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็ขอให้ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม